เพิ่มเกราะความคิด ใกล้ชิดงานวิจัย หลากหลายองค์ความรู้ ในรายการจุฬาปริทรรศน์ดำเนินรายการโดย ชยากร กำโชค
สวัสดีครับ จุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัย พบคุณผู้ฟังทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทาง หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วิทยุจุฬา Chula Radio Plus ชยากรกำโชครับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังครับ โควิด สิบเก้า กระทบคนทุกวงการนะครับ ไม่เว้นแม้แต่วงการห้องสมุดครับ ในต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกานะครับ ได้ปรับระบบการยืมคืนหนังสือเป็น drive thru library ที่ลานจอดรถครับ ก็คือผู้ใช้บริการเนี่ยไม่ต้องลงจากรถยนต์เลยนะครับ ขณะที่บรรณารักษ์ก็ปรับหน้าที่กลายเป็นผู้ประสานงาน คอยให้บริการแล้วก็ตรวจเชื้อผู้ที่เข้ามาใช้บริการนะครับ เอ่อ ฝั่งยุโรปก็เปลี่ยนเหมือนกัน อย่างเช่นที่หอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสนะครับ ได้เพิ่มบริการใหม่เป็นนิทรรศการเสมือนครับ หรือว่า virtual exhibition นะครับ ให้ผู้สนใจเข้าชมออนไลน์พอให้ได้แบบคลายเครียดนะครับ จากวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อที่มันยืดเยื้อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมา ส่วนห้องสมุดโปรตุเกสนะครับ ได้หันมาผลิตรายการหนังสือให้ฟังเพื่อความผ่อนคลายแล้วก็เผยแพร่ทาง YouTube นะครับ นี่คือตัวอย่างของการปรับตัวของห้องสมุดในยุคโควิด ส่วนห้องสมุดกลางจุฬาของเรานะครับ หรือศูนย์วิทยาทรัพยากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้มีการปรับตัวเช่นเดียวกันนะครับ ในช่วงเกือบสองปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬาครับ
Chula Radio Plus
สมาคมวิชาชีพห้องสมุดไทย ได้จัดประชุมออนไลน์ปรึกษาหารือ เรื่องการปรับตัวของห้องสมุด เพื่อรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบัน และแนวทางของห้องสมุดในอนาคต ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทรงพันธ์เจิมประยง หัวหน้าภาควิชาบรรณารักษศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยถึงปัญหาการปรับตัวของห้องสมุดทั่วโลก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ว่า ปัญหาที่ชัดเจนคือการขาดข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการให้บริการในสถานการณ์เช่นนี้ ถัดมาคือการขาดมาตรฐานการจัดการพื้นที่บริการภายในห้องสมุด โดยเฉพาะเมื่อต้องคำนึงถึงปริมาณผู้ใช้ในแต่ละรอบ และการรักษาระยะห่างระหว่างผู้ใช้บริการภายในห้องสมุด นอกจากนี้ยังมีเรื่องของการฆ่าเชื้อหนังสือและวัสดุต่างๆ ซึ่งอาจเสื่อมคุณภาพหรือเสียหายจากการฉีดแอลกอฮอล์และฉายแสง ยู วี พร้อมเสนอทางออกของการจัดการห้องสมุดด้วยการบริการสื่อหรือหนังสือดิจิทัล ซึ่งเหมาะสมสำหรับการให้บริการออนไลน์ เพื่อการลดความเสี่ยงจากการสัมผัส และการอยู่ใกล้กันภายในพื้นที่จำกัด แต่นั่นก็ยังมีข้อจำกัดเกี่ยวกับกฎหมายการค้า ปัญหาด้านลิขสิทธิ์เผยแพร่ออนไลน์ ซึ่งห้องสมุดหลายแห่งไม่อาจให้บริการได้เต็มประสิทธิภาพอย่างที่คาดหวัง ขณะที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อมรเพชรสม ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาทรัพยากร จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เผยถึงแผนการรับมือความเปลี่ยนแปลงของสำนักงานวิทยาทรัพยากร หรือห้องสมุดกลางว่า ได้ปิดทำการพร้อมกับมหาวิทยาลัย ตั้งแต่การแพร่ระบาดรอบแรก เมื่อห้องสมุดปิด สิ่งแรกที่ต้องคำนึงถึงมากที่สุด คือต้องมั่นใจว่านิสิตและอาจารย์ รวมทั้งบุคลากรทุกคน ยังคงสามารถเข้าถึงข้อมูลในรูปแบบการออนไลน์ได้ปกติ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดอัตโนมัติ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรือ อีบุ๊กส์ วารสารอิเล็กทรอนิกส์ และฐานข้อมูลต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ห้องสมุดทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องนี้ เบื้องต้นคือหมั่นตรวจสอบระบบไอทีอย่างสม่ำเสมอ อย่างไรก็ตาม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทรงพันธ์ทิ้งท้ายว่า เมื่อก่อนห้องสมุดบริการแบบใครมาก่อนได้ก่อน แต่ช่วงโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหนัก ได้เห็นความเหลื่อมล้ำด้านโอกาส ห้องสมุดจึงมาทบทวนว่า น่าจะใช้วิธีการจัดลำดับความจำเป็น ต้องการใช้ทรัพยากรเป็นหลักในการให้บริการ โดยคนที่มายืมต้องแจ้งความจำเป็นของตนเอง ว่าต้องการเร่งด่วนเพียงใด เทียบกับคนอื่นที่ต้องการทรัพยากรนี้เหมือนกัน ใครจำเป็นต้องการเร่งด่วนกว่ากัน เนื่องจากทรัพยากรพื้นฐานมีจำกัด แต่ห้องสมุดต้องบริการทุกคน ซึ่งทรัพยากรที่มีอยู่รองรับทุกคนพร้อมกันไม่ได้ ดลยาเกียรตินอก ทีมข่าว Chula Radio Plus รายงานค่ะ
Chula Radio Plus
ร้อยเอ็ดจุดห้าวิทยุจุฬาคลื่นความรู้สู่ประชาชน
ขอบคุณข่าวโดยทีมข่าววิทยุจุฬานะครับ คุณผู้ฟังครับพูดถึงความท้าทายของการปรับตัวของวงการห้องสมุดเนี่ยโควิดเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการเติบโตของเทคโนโลยีดิจิทัลก็เป็นอีกความท้าทายสำคัญที่ทำให้ห้องสมุดต้องปรับบทบาทครั้งใหญ่ครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์ศรีบริสุทธิ์สกุล หน่วยปฏิบัติการวิจัยภูมิทัศน์สารสนเทศ ภาควิชาบรรณารักษศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้เราจะได้พูดคุยกับท่านนะครับ ทั้งหน้าตาของห้องสมุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตลอดจนการปรับตัวของห้องสมุดภายหลังถูกเทคโนโลยีนะครับ disrupt ไปตลอดจนสภาวะจิตใจของบรรณารักษ์ด้วยน่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ คุณชยากรแล้วก็ผู้ฟังครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอให้อาจารย์ได้ฉายภาพหน่อยครับว่าตอนนี้ห้องสมุดเนี่ยเผชิญกับความท้าทายอะไรบ้างครับ
เอ่อจริงๆความท้าทายที่ที่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของการ disrupt เป็น digital disruption เนี่ยความจริงในวงการห้องสมุดเราเจอมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ <laughs> มีอินเทอร์เน็ตมาก็มีการปรับตัวมากมาย แล้วก็รวมถึงในภาวะปัจจุบันซึ่งหลังโควิดเนาะ ฉะนั้นความท้าทายของห้องสมุดก็คงเหมือนกับองค์กรทั่วๆไปที่ที่มีการปรับตัว แล้วก็เผชิญกับสิ่งที่ กำลังนึกถึงเรื่องของการดำรงอยู่ของห้องสมุดนะครับ เพียงแต่ว่า สิ่งที่เราจะต้องตั้งคำถามก็คือรูปแบบหน้าตาของห้องสมุด ซึ่งเข้ากันได้กับ ชีวิตการดำรงชีวิตของคนปัจจุบันนะฮะ จะเป็นอย่างไร ผมมองในเรื่องของงานบริการนะครับส่วนตัวคอลเลกชันน่ะส่วนตัวสิ่งที่ที่ห้องสมุดสะสมคิดว่า เอ่อมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรคือถ้าจะมองในแง่ของ เอ่อเรื่องของการดิจิทัลมันในการแปลงให้เป็นดิจิทัลผมก็คิดว่าฟังก์ชันของห้องสมุดนะครับยังก็ยังยังยังดำเนินอยู่ต่อไปเพียงแต่ว่า สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามก็คือเรื่องของรูปแบบแล้วก็หน้าตาที่จะสอดคล้องกับกับกับสังคมปัจจุบัน
ครับเอ่อที่ผ่านมาส่วนตัวเนี่ยผมก็จะคุ้นเคยกับห้องสมุดกลางนะครับอาจารย์หอกลางที่จุฬาครับก็มีการปรับตัวให้เอ่อทันสมัยนะครับทั้งการให้บริการแล้วก็การออกแบบเชิงกายภาพด้วยนะครับคิดถึงหอสมุดแห่งชาติครับอาจารย์ที่ก็ปรับตัวในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับมีการเกิดขึ้นของห้องสมุดเมืองกทมที่เอ่อทันสมัยสวยงามนะครับอาจารย์ในมุมมองของอาจารย์ครับนอกจากการปรับตัวให้ทันสมัยในเชิงกายภาพแล้วก็การให้บริการนะครับการปรับตัวห้องสมุดมันควรเกิดขึ้นมีองค์ประกอบอะไรบ้างครับ
ครับ จริงๆสิ่งที่ผลักดันมากที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของตัวผู้รับบริการนะครับหรือตัวตัวผู้ใช้ซึ่ง
อืม
อันครับเพราะในในในเงื่อนไขของการปรับตัวเนี่ยเราจะพบว่า ในตอนนี้เป็นเจเนอเรชันแบบที่ที่เขาก่อนหน้าโควิดเนาะมันจะเป็นเรื่องของการที่จะทำงานร่วมกันนะครับมี working space หรือมีสิ่งที่ให้คนมามาพบปะพูดคุยกันมากขึ้นฉะนั้นผมว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่เป็นแค่ที่อ่านหนังสือเท่านั้นที่ยืมคืนหนังสือเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ใช่ครับตอนนี้ก็จะมีแบบเครื่องยืมคืนอัตโนมัติอะไรอย่างนั้นซึ่งทุกอย่างมันก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยตามตามแบบฉบับของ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 เขาเรียกนะตามเจเนอเรชันเนาะที่เปลี่ยนแปลงไปที่ที่เขาจะพูดถึงครับครับแต่ก็ก็ก็มีการปรับตัวพอสมควรเอ่อให้ให้ให้เข้ากันได้เพียงแต่ว่าเอ่ออย่างที่บอกนะฮะแล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันสำหรับห้องสมุดประชาชนห้องสมุดสาธารณะต่างๆซึ่งมีความหลากหลายในทุกช่วงวัยของของคนที่เข้ามารับบริการนะครับซึ่งเขาก็คงจะต้องปรับตัวไปตามสิ่งที่คงคงจะต้องศึกษาตัวผู้ใช้มากขึ้นในในในแง่นั้นนะครับ
ครับ ครับเออห้องสมุดในฐานะที่เป็นโครงสร้างทางปัญญาของผู้คนนะครับอาจารย์มีห้องสมุดประชาชนเนี่ยเกิดขึ้นทุกทั่วหัวระแหงในประเทศของเรานะครับเออที่ผ่านมาภาครัฐให้ความสำคัญกับการลงทุนพัฒนาห้องสมุดให้ปรับตัวไปกับยุคสมัยมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับคือผมมองในแง่ที่ว่าเอ่อจริงๆสิ่งที่เราเห็นว่าห้องสมุดมีความเป็นโมเดิร์นอะไรอย่างเงี้ยมันก็กระจุกอยู่ในสิ่งที่เป็นเมืองใหญ่ ในในเมืองใหญ่นะ เอ่อส่วนใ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 นชุมชนท้องถิ่นซึ่งลงในรายละเอียดต่างๆอ่ะก็ยังคิดว่ามันก็จะมีสภาพของของความเป็นห้องสมุดแบบแบบเดิมๆอยู่ซึ่งผมคิดว่าการลงทุนตรงนี้ เอ่อเราจะเห็นว่าสิ่งที่ห้องสมุดที่ทันสมัยก็จะแบบทันสมัยเลยมีความนะมีความ สวยงามมีการดึงดูดมีความดึงดูดใจอะไรอย่างนี้ทั้งหลายนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกัน ห้องสมุดย่อยๆต่างๆเนี่ยก็ยังมีสภาพของ เขาเรียกว่าอะไรดีมี การรันห้องสมุดอะไรต่างๆก็ยังเป็นลักษณะที่ที่อย่างที่เราเคยเห็นกันในอดีตนะนะ นี้การลงทุนผมก็คิดว่าจริงๆภาครัฐเองอ่ะเขา ก็ลงทุนในสิ่งที่ที่เป็นโปรเจกต์แบบ ในลักษณะที่ดึงดูดคนคือมันจะเป็นเป็นพักๆกันเนาะถ้าถ้าผมพูดอย่างอย่าง อย่างที่เราเห็นกันก็เป็นพักๆมากกว่าแต่การลงทุนระยะยาวเนี่ย ผมคิดว่า มันก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกเนาะอย่างที่คุณชยากรว่าถือว่าพอมันเป็นโครงสร้างทางปัญญามันก็จะต้อง มีการลงทุนมันอาจจะไม่เห็นผล มาก หรือรวดเร็วเท่ากับการปรับ สภาพของพื้นที่การให้บริการเนาะว่ามีความทันสมัยสวยงามสีสันสดใสอะไรอย่างนี้แต่ว่าการลงทุนในเรื่องของของคอลเลกชันหรือการ ซื้อหนังสือหรือซื้อฐานข้อมูลอะไรต่างๆที่มีประโยชน์มันอาจจะยังไม่เห็นผลในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวสำคัญมากนะครับเพียงแต่ว่า <laughs> เราเราก็อย่างที่บอกไปนะครับก็คือมันก็ยังกระจุกตัวอยู่กับแค่แค่บางกลุ่มหรือบางเมืองเท่านั้นที่ที่ที่ได้รับสิ่งนั้นไปนะครับ
เอองั้นเดี๋ยวผมขอเชิญอาจารย์อธิบายเลยครับอาจารย์บอกว่าอยากพูดสองส่วนเกี่ยวกับบรรณารักษ์อะครับ
ครับครับจริงๆบรรณารักษ์ในบทบาทที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยผมอยากให้มองสองส่วนก็คือส่วนแรกในการรับรู้ของตัวผู้ใช้เองนะครับที่มีต่อบรรณารักษ์ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของงานบริการแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีบทบาทที่เปลี่ยนไปมากขึ้นเช่นเราแคร์ผู้ใช้มากขึ้นเราต้องศึกษาแล้วก็เข้าใจความต้องการของผู้ใช้มากขึ้นนะครับเพื่อสร้างความประทับใจด้วยจะได้กลับมาใช้บริการอีกส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือบรรณารักษ์ที่ดูแลเรื่องของงานเทคนิค อันนี้ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกแหละเพราะมี Digital Disruption มีเรามี Digital Collection ที่พูดง่ายๆว่าเป็น e-library หรือเป็น Digital Library ทั้งหลายเนี่ยซึ่ง ทรัพยากรหรือตัวสารสนเทศต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปก็จะทำให้บรรณารักษ์ต้องต้องรู้จักทักษะหรือมีความชำนาญในในในทักษะที่จะบริหารจัดการตัว Collection ที่เป็น e หรือเป็น Digital Collection ไม่มากขึ้นนะครับซึ่งต่างๆเหล่านี้ก็บอกได้เลยว่ามันก็ไม่ใช่ว่าพอเรามี Digital Collection เสร็จแล้วก็มันก็จะหยุดไปแค่นั้นนะครับเราก็ยังต้องคิด ในเรื่องของตัวบริการหรือตัว Product ใหม่ๆขึ้นมาอีกเพราะว่า อย่างอย่างที่บอกแล้วครับความต้องการอะไรต่างๆมันก็ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพ สิ่งแวดล้อมสภาพเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เรื่องของตัวเทคโนโลยีที่ที่ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยครับ
ครับ เอ่อ พูดถึงบรรณารักษ์นะครับ ทราบว่าอาจารย์กำลังทำงานวิจัยอยู่นะครับ หัวข้อสภาวะจิตใจบรรณารักษ์หมดไฟในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า อยากทราบขอที่มาของงานวิจัยชิ้นนี้ครับอาจารย์
อ๋อครับผมก็คิดว่าบรรณารักษ์เองก็เหมือนวิชาชีพอื่นๆครับ ก็ประสบปัญหาเรื่องของการต้อง ปิด สถานที่ทำงานชั่วคราวอ่าแล้วก็มี มาตรการอะไรต่างๆที่จะให้ทำงานที่บ้านอะไรเหล่านั้นนะ ซึ่งซึ่งตัวของบรรณารักษ์เองอ่ะอย่างที่บอกนะครับมันไม่ใช่มีแค่บรรณารักษ์ที่ พบปะกับผู้คนอย่างเดียว ไม่ได้พบปะผู้คนก็แสดงว่าทำงานที่บ้านก็ไม่ต้องทำแล้วมั้งหรือว่ายังไงก็ตามแต่เนาะก็หมายความว่าเขาก็ต้องทำงานส่วนอื่นผมผมยกตัวอย่างเนาะในเรื่องของงานบริการเขาก็เลยต้องต้องกลับต้องไปทำงาน ในส่วนที่ไม่ได้พบปะกับผู้คนหรือว่าตอบสนองความต้องการผู้ใช้แบบแบบแบบที่เห็นหน้ากันนะนะ ซึ่งคิดว่าตัวอย่างเนี้ย บรรณารักษ์ที่เขาดีลกับเรื่องนี้มานานพอต้องมานั่งอยู่กับหน้าจอเนาะต้องมาคอยตอบคำถามแบบที่บางทีก็ไม่เห็นตัวหรือว่าทิ้งข้อความเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันก็น่าจะส่งผลกับ สภาวะจิตใจของของบรรณารักษ์ เออลูกศิษย์ที่ทำ หัวข้อวิทยานิพนธ์นี้ก็เขาก็ทำงานเรื่องเป็นเป็นบรรณารักษ์บริการผู้ใช้เนาะ ก็เลยเห็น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 ความจำเป็นสิ่งที่จะต้องศึกษาสภาวะจิตใจของของบรรณารักษ์ ว่าว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างการทำงานที่บ้านส่งผลอย่างไรไหมบางคนก็ อาจจะไม่ได้ อยู่คนเดียวอย่างเดียวเนาะมีครอบครัวแล้วก็ทำงานอะไรต่างๆการการแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องครอบครัวตอนที่ทำขณะที่ทำงานอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งตอนนี้เนาะวันวันวันนี้ก็เป็นวันแรกเลยที่คุณชยากรโทรมาเนี่ยเป็นวันแรกของการเปิดทำงานหลังจากที่ที่เราหยุดกันมานาน ก็คิดว่าบรรณารักษ์เขาก็คงจะต้องปรับตัวผมก็อ่านในคอมเมนต์อะไรต่างๆตามโซเชียลมีเดียนะว่าบรรณารักษ์เขาก็เริ่มกลับมาทำงานในภาวะปกติ
ครับ
ซึ่งไม่ว่าจะกลับมาทำงานแบบเดิมในอาคารเดิมผมก็คิดว่าส่งผลกับจิตใจทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของการปรับตัวเพราะเราก็อยู่ที่บ้านมามาพอสมควรแล้วตอนนี้พอกลับมาทำงานปกติคิดว่ามันจะมีผลมีโมเมนตัมที่จะส่งผลให้เกิดการ อาจจะทำงานได้ดีขึ้นก็ได้นะหรืออาจจะทำงานที่แบบจะทำให้มีผลลบก็ได้ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องศึกษากันครับ
ครับ ตอนนี้งานวิจัยอยู่ขั้นไหนแล้วครับอาจารย์ แล้วคาดว่าจะเราพวกเราจะได้ทราบผลกันช่วงไหนฮะ
ตอนนี้ผ่าน คณะกรรมการจริยธรรมวิจัยของจุฬาเรียบร้อยแล้วแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของการทดสอบเครื่องมือครับ จริงๆเวลาเราศึกษาสภาวะจิตใจนะ ในเชิงในในเชิงของจิตวิทยานะเขาก็บอกเป็นค่าเป็นตัวเลขของสภาวะจิตใจใช่ไหมครับแต่ว่าในงานวิจัยของของของเด็กที่ผมในที่ปรึกษาเนี่ย จริงๆ เราจะดู มากลงลึกไปอีกก็คือดูในแง่ของปัจจัย นะครับที่ส่งผลกระทบกับสภาพจิตใจจิตใจนั้นคือลำพังที่ว่าเรารู้สึกว่าตัวเองหมดไฟเนี่ยมันก็ส่วนหนึ่งนะมันก็แต่ละคนก็มีวิธีการเยียวยาของตัวเองแต่ในแง่ของบรรณารักษ์เองเนี่ยซึ่งเขาทำงานในห้องสมุดซึ่งเป็นองค์กรนะก็คิดว่ามันน่าจะมี นโยบายหรือวิธีการอะไรบางอย่างซึ่ง จริงๆองค์กรอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งจะทำให้เรามีสุขภาวะที่ดีขึ้นจุฬาก็เช่นกันมีนโยบายแบบนี้เนี่ยทำให้มีสุขภาวะ ที่ดีขึ้นแล้วก็ มีพร้อมที่จะทำงานทั้งทั้งทั้งร่างกายและจิตใจซึ่งผมคิดว่า งานวิจัยที่กำลังจะเก็บข้อมูลตรงนี้น่าจะให้คำตอบอะไรบางอย่างในการแสวงหาแนวทางหรือการจัดทำนโยบายเหล่านั้นให้เป็นรูปธรรม
ครับอาจารย์ครับห้องสมุดก็เป็นพื้นที่สาธารณะรูปแบบหนึ่งเนาะพื้นที่สาธารณะก็เป็นสิ่งที่หลายคนชอบเรียกร้องถึงคุณภาพที่ดีมากขึ้นนะครับสมมุติว่าถ้าสภาพจิตใจของบรรณารักษ์ได้รับการเหลียวแลดูแลมากขึ้นเนี่ยจะส่งผลอย่างไรต่อผู้รับบริการตลอดจนการพัฒนาภาพรวมของพื้นที่สาธารณะอย่างห้องสมุดครับอาจารย์
คิดว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจครับเอ่อคิดว่ามันมันส่งผลซึ่งกันและกันนะในแง่ของถ้าหากผู้ให้บริการนะครับซึ่งเป็นบรรณารักษ์เนี่ยนะครับมีมีสภาพจิตใจที่ ที่พร้อมให้บริการแล้วก็ สามารถที่จะ โฟกัสไปที่งานของตัวเองได้มีกำลังใจในการที่จะพัฒนา ปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงบริการหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ให้กับผู้ใช้นะก็คิดว่า จะทำให้ผู้รับบริการได้ได้ผล โดยตรงนะครับมีผลกระทบโดยตรงเป็นผลกระทบที่ดีนะครับโดยตรงแล้วก็ในแง่ของพื้นที่สาธารณะเนี่ย จริงๆเราก็ในบ้านเราเองอ่ะก็มีความเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับในเชิงของ การดึงผู้ใช้หรือผู้รับบริการเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม กับ การออกแบบหรือการนำเสนอ บริการผลิตภัณฑ์ต่างๆของของของห้องสมุดนะครับมากขึ้น ซึ่งผมก็คิดว่า ในแง่หนึ่งที่เราได้คำตอบหรือได้อ่าอะไรนะ feedback จากจากผู้ใช้ นะครับการการปรับปรุงการพัฒนาต่างๆมันก็จะส่งผลย้อนกลับมาที่ตัวบรรณารักษ์แล้วตัวบรรณารักษ์เองมี กำลังใจมีกำลังกายที่ดีเนี่ยผมก็คิดว่าการพัฒนาพื้นที่สาธารณะของไทย ซึ่งห้องสมุดเป็นส่วนหนึ่งนะครับในในเชิงของความเป็น พื้นที่ที่ทุกคน สามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ร่วมกันได้อย่างเท่าเทียมเนี่ยก็คิดว่ามันน่าจะส่งผลบวก มากขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าบางครั้ง อย่างที่บอกนะครับ บรรณารักษ์เองก็ มีงานเบื้องหลังด้วยไม่ใช่เพียงมีแต่เบื้องหน้าอย่างเดียวซึ่งเป็นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับส่วนงานเบื้องหลังเนี่ยบางครั้งเราอาจจะ มองข้ามหรือว่าอาจจะนึกไม่ถึงมากกว่านะครับในเชิงของผู้รับบริการเองอ่ะซึ่งจริงๆคนที่ทำงานเทคนิคหรือทำงานที่เรื่องของเครื่องมือสืบค้นหรือ งานอื่นๆซึ่งการออกแบบเว็บไซต์การออกแบบแอปอะไรต่างๆให้ให้มีความสัมพันธ์กับ ผู้ใช้ได้ในผู้ใช้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ส่งผลกับ กับกับการใช้พื้นที่เช่นเดียวกันเนาะเพราะว่าถ้าคอลเลคชันดี แล้วจำเป็นจะต้องมาใช้ ในสถานที่แห่งนั้นเนี่ยและการปรับปรุงพื้นที่อะไรต่างๆผมก็คิดว่า บรรณารักษ์ในส่วนงานเทคนิคเองก็ก็เป็นคนที่ก็เป็นกลุ่มคนที่ไม่ควรมองข้ามนะครับใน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 เชิงของ ของการพัฒนาพื้นที่สาธารณะร่วมกันแล้วก็ดึงการมีส่วนร่วมของผู้ใช้เข้ามามากขึ้น ครับ
ครับ นึกถึงที่อาจารย์พูดเราตอบกันในคำถามแรกนะครับ อาจารย์อาจารย์บอกว่าเอ่อเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมันก็ disrupt ห้องสมุดมานานแล้วล่ะ งั้นผมขอถามแบบเอ่อซื่อๆหน่อยแล้วกันนะครับ อาจารย์ว่าไอ้ท่ามกลางการเข้าถึงองค์ความรู้ที่มันเดี๋ยวนี้มันก็ง่ายมากขึ้นเนาะอาจารย์ผ่านเอ่อมือถือแท็บเล็ตอินเทอร์เน็ตนะครับอาจารย์ห้องสมุดเนี่ยยังมีบทบาทสำคัญอย่างไรบ้างกับคนในชีวิตประจำวันตอนนี้ครับ
อืม เอ่อสำคัญครับคืออย่างที่คุณชยากรว่าความจริงผู้ใช้ทั่วๆไปแล้วก็นึกตัวผมเองด้วยเราเข้าถึงความรู้กันได้ง่ายแล้วก็อยู่ตรงหน้าจอนี้เลยแบบว่าแล้วเยอะด้วยขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกแบบไหนแต่แต่ประเด็นสำคัญซึ่งไม่ไม่แพ้กันคือใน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 
ฮะ ใช่
field อื่นด้วยนะครับเรากำลังพูดถึงเรื่องของความน่าเชื่อถือของตัวข้อมูลหรือตัวสารสนเทศ ซึ่งผมคิดว่าความเชี่ยวชาญด้านห้องสมุดเนี่ย มันเป็นหลักประกันอย่างหนึ่งเนาะว่าเราจะจัดเก็บ สิ่งที่เรียกว่านั่นแหละโครงสร้างทางปัญญาแล้วก็เป็นมรดกทางวัฒนธรรมทางปัญญาร่วมกัน ในแง่ของความเป็นวิชาชีพเราก็ต้องคิดว่า ยังไงก็ตามแต่เราจะได้ข้อมูลสารสนเทศหรือคอลเลกชันที่เชื่อถือได้ นะครับซึ่งจะเอาไปอ้างอิงได้ซึ่งซึ่งมันเป็นความเขาเรียกอะไรอะเป็นจริยธรรมในวิชาชีพอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งมันมันมันอาจจะขัดแย้งหรือตรงกันข้ามกับข้อมูลที่เราเห็นได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ตรวจสอบอาจจะยากนิดนึงอาจจะใช้เวลานิดนึงตรวจสอบว่ามันจริงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าผู้ใช้เนี่ยเข้าไปดูคอลเลกชันผมคิดว่าเป็นคอลเลกชันทางวิชาการหรือวิจัยหรือที่ที่จริงจังอะนะคิดว่าน่าจะได้ตัวข้อมูลที่ที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็เอาไปพัฒนาต่อยอดอะไรได้ต่างๆนะครับเอ่อผมกลับมองว่าสิ่งที่มีปัญหาอย่างหนึ่งของห้องสมุดก็คือ จะทำอย่างไรที่จะจูน หรือดึงคอลเลกชันที่มีคุณค่ามีมีมีเป็นมรดกทางวัฒนธรรมทางปัญญาอย่างเงี้ย ทำไมทำอย่างไรถึงจะจูนให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้ได้ในลักษณะเดียวกับที่เราค้นข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตที่หลากหลายเนาะ เพราะว่าเป็นเพราะว่ามัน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 สะดวกมันรวดเร็วมันมันโดนใจอะไรต่างๆซึ่งผมคิดว่าน่าอันนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่เหมือนกันที่จะทำให้ดึงคอลเลกชันที่มันมีประโยชน์อยู่แล้วแหละให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มองเห็นคือผู้ใช้เห็นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่พอสมควรที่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 จะปรับตรงนั้น
ครับ คุณผู้ฟังที่สนใจอยากจะฟังทัศนะอาจารย์เพิ่มเติมนะครับ รวมถึงรายละเอียดของเอ่อโครงการวิจัยนะครับ สำรวจสภาพจิตใจบรรณารักษ์ไทยในยุคโควิด สิบเก้า จากอาจารย์สมศักดิ์ก็ไปลงทะเบียนฟังได้นะครับ จะมีการประชุมวิชาการออนไลน์เกิดขึ้นนะครับ ในหัวข้อเรื่องห้องสมุดกับการบริหารความพร้อมต่อสภาวะวิกฤตนะครับ ก็เป็นประเด็นที่เราสนทนากันวันนี้เลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ผมต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมศักดิ์ ศรีบริสุทธิ์สกุลนะครับ หน่วยปฏิบัติการวิจัยภูมิทัศน์สารสนเทศ ภาควิชาบรรณารักษศาสตร์ คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอบพระคุณอาจารย์อย่างสูงครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ พบจุฬาปริทรรศน์เพิ่มเกราะความคิดใกล้ชิดงานวิจัยได้ใหม่นะครับ วันอาทิตย์หน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า วันนี้ชยากรกำโชคลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ติดตามฟังมิติใหม่ของงานวิจัย ในรายการจุฬาปริทรรศน์ทุกวันอาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ทุกองค์ความรู้จะอยู่คู่คุณตลอดไป